ต้องวางแผนกันไหมอ่ะต้องวางแผนกันไหม
เจ๊ ฮะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาเปครับเชือกไปแล้ว
เราลงไปได้ก็ รถล็อกอยู่บนนะครับ
โดนมาอยู่
รถไปสั่งนี่อ่ะ
รถไปสั่งนี่ครับ
รถไถ รวมมันอ่ะ
อ๋อ
ในรถนี้ในรถดินนี่
แกตกกันไง
คิดว่าแกจะลงไม่ได้ก็ลงไป
สมาร์ทนะครับ
ลงมาดิไอ้คง
แกเหมือนกันนะ
ก็สหาคนไว้ซะกระลำเฮ้ย ลงไม่พันไม่เกิด
ต้องรออยู่กันไปที่เอาถอดเนี่ย
แล้วแพลเปมา
พ่อจะง่ายกว่านะ
เปมานี่ละ
มาต้องเขาหยงห้ามมันหน่อย
ครับ ไอ้
แขนลงแขนลง
ก็แข่งก็หา
เอายาแล้วพี่
เอายาลั่นหลังถึงเนี่ย
ในถุงแพรวถุง
ถุง
เนี่ย
ดิน นี่บ่
ครับมาถอยครับ
นี่เข้ามานี่พี่
เปลี่ยน เอาตัวนั้นลงมา
เดี๋ยวบอกขอเดินมา
ห้องคอมาห้องคอแล้วครับ
วันนี้มาได้
ต้องผมว่า4 โมงบ่ายไปครับ มาหลงนี่นี่
มันจะรอดปืนเก้าความร้อนนะนี่นะ
เดี๋ยวปิดการปิดเดี๋ยวปิด เข้ารายงานไปนี่นะ ผ้าห่มในรถของไอ้สัตว์ประมงมีครับผ้าห่มดีแบบเปี้ยน่ะ
เปิ้นอย่ามาแถวนี้ประจำก็
เออมาบ่เคยมาเจ้า
คะ
เจ้า
ตอนที่หายออกจากบ้านไปนั่น เปิ้นตอนที่เปิ้นออกจากบ้านมาเปิ้นว่าจะได้
ก็ ไปไหนออกไปไหนนี่มันจะบอกเมีย ไปไหนนะ
ฮะ
เจ้าก็ไปอันฟอหลานเนี่ยเจ้ามาไหน
อืม
ฟอหลานลูกเนาะ ฟอลูกเจ้า
อืม
ก็นั่นก็อัน ไปไหนก็ถึงจะบอกนะ
อืม
บอกแล้ว
แกขับรถเครื่องมาล่ะ
เจ้า
อืม โดยปกติเปิ้นอย่าขึ้นมาตอนนี้ก็มันก็
ก็มาหันว่ามาหันมาสักอย่างบ่เคยมา
อืม
บ่เคยมาเจ้า บ่เคยมาเลยเนาะ ก็นั่น
ตอนที่แกออกจากบ้านนี่เขาก็หันอยู่มันก็
มาหันเจ้า
มาหันล่ะ
เจ้าไปเอาหลานนั่นน่ะ
อืม
เอาหลานของลูกน่ะ เอาลูกของลูกน่ะ
คาดว่าสักกี่โมงที่มันหายไปที่เปิ้นเอาออกจากบ้าน
สัก 4 โมงไปเจ้าหมู่เจ้าบ้านหันเนาะ
อืม
เจ้าบ้านหันเจ้า
อืม
ก็นั่นอันเจ้าหันนี่เจ้าไปเอาฟอหลาน แฟนมา
ปกตินี่แกอยู่บ้านนะแก กินเหล้ากินหยังก็
กินเจ้า
นะ
เจ้า
แล้วก็เคยออกไป จากบ้านไปเป็นระยะเหมือนจะเองก็
เออมามืด
นะ
เดี๋ยว สัก7 โมง 8 โมงก็มา
อืม
เดี๋ยวนะ
อืมแต่ครั้งนี้หายไปเลย
เดี๋ยวสักนี้สักเดี๋ยวเจ้าหายไปเลย
อืม
7 โมง 8 โมงก็จะได้มันก็โทรหาลูกเนาะ
อืม
โทรลูกเจ้าโทรหาลูกอะไอ้ พอไอ้จะได้หมูแป๊กนะมาหันมาเลยพระเจ้า แม่พอที่นอนที่เป่าลูกเสียงกับมีนี่เนาะ ลูกเสียงกับมีนี่นะ
อืม
ผมพอลูกเสียงกับมี แป๊กนั่น ยายแม่ พอไอ้กับมาไอ้เนาะ ใจต้องดี จะได้ฟิตอย่างสักอย่างนะว่าอย่างกัน
อืม
ว่าอย่างกันสักอย่างอ่ะ นั่นไปต้องบอก
ก็เลยระดมเสาะหากันเนาะนี่
ไปนี่จะได้ เจ้า